ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่คุณสอนบันเทิงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ด้วยนะคะ
ไม่โดนหรอก มันไม่ขึ้นอ่ะ เฮ้ย
ปูนปูน ปูนปูน
อยากได้เครื่องบิน ส่งให้อาร์ม จริงปะเนี่ย มันเรียกว่าไปดูอะไรนะผมคนนั้นมันมันขึ้นหน้าจอผมอ่ะ น้องส่งให้อาร์มเปิดกล้อง
ฮะ
เอ้าเขาส่งให้อาร์มหมดเลยโอ้โห จบแล้วกู
ทำของอยู่เพื่อนเดี๋ยวก่อน ลองไปแก้ของเมื่อกี้น้องไอ้นี่
จบแล้ว จบแล้วจบแล้ว เฮ้ย ฮะ ลงไลฟ์ดีกว่าอาร์มเดี๋ยวมึงรวยเพื่อน
<laughs> แย่แล้วสามสิบมีงานเพิ่มอีก ตา
ทำไม ดีแล้วดีแล้วจะได้รวย
สามที่จะวิ่งยังไงให้ทัน